ท่านผู้ชมฮะ เรื่องเล่าเช้านี้ครอบครัวบันเทิงฮะ มาแล้วฮะคุณเอกราชฮะ
อยู่ไหนอะเฮ้ย
อยู่นั่นนะฮะ
เฮ้ย
มาแล้วฮะ ฮะ
อย่าเข้ามาไอ้ไหม ไหม ข้ามีไก่เจ้ากินหรอกไอ้ไหมไก่
หนูกลัว สวัสดีค่ะ
โอ้ไม่หมดไม่น่ากลัวเงี้ย
มันดูน่ากลัวมาก
เอาไฟมา
นั่ง นั่งตรงนี้กับเจ้า
นั่งอย่างนี้เจ้า
ค่ะ
โอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้า
พี่ตรงสวัสดีเปล่า
สวัสดีเจ้า
คือจะบอกคุณผู้ชมว่าเห็นใกล้ๆแล้วขนาดรู้ว่าเป็นพี่ชุดาภานะ แต่เรากลัว
เออ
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 เราไม่อยากอนุบาลเรากลัว
เดี๋ยวสิเจ้า
หันไป
อู้อู้กับเมยหน่อยเจ้า
เดี๋ยวคืนนี้เราไปนอนคนเดียว
เรื่องไว้เร็วกลัวจริงก็
แลกที่นั่งกันได้
กลัว
แลกที่นั่งกันได้ก็เจ้า
ได้ค่ะได้หนังเยี่ยมนะคะ
มาแลกกันนะกับผม
เมื่อมาเนี่ยพ่อพี่ยุทธเลยนะเจ้า
โอ้โหตายแล้ว
สวยกะเจ้า
โอ้ย เดี๋ยวคืนนี้นอนไม่หลับ
บอกเป็นอย่างเจ้าคืนนี้ปะกันแหม
เอานัดหมายกันอย่างนี้
วะแล้วเว้ยเฮ้ย
เอาท่านผู้ชมฮะ คุณเอกราช คุณเชิญมากูว่ามาสิ
เมยข้ามีอะไรบอกเจ้าอย่างนึงอ่ะ
อะอย่างเจ้า
เจ้ารู้ไหมคนที่นั่งข้างอ่ะเป็นอะไรกับเจ้า
คนไหน
แกนั่นแหละ
เป็นอะไร
มันคือไอ้เม้งไง พ่อเจ้าอ่ะ
มั่วแล้ว
ไม่แล้วไปแม่ง
ขอโทษนะคะมุกอะไรคะ
มุกอะไร
อันนี้ขำเปล่าคะ ไม่ไม่ทำตัวไม่ถูก
ไม่แต่โอ้โหนี่แต่งนานขนาดไหนเนี่ยมั้งแต่กี่โมง
ไม่ธรรมดานะคะเพื่อพี่ยุทธนะคะเอ่อมาตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างนะคะ
คือผมเนี่ยไม่ได้ไม่กลัวหรอกแต่เห็นแล้วก็สยองท่านผู้ชมฮะผมจะเป็นคนเดียวในประเทศนี้ที่คนดูละครลอยลอยอะไรลอยไหม
ค่ะ
รอยไหม
ลอยไหม
ติดกันทั้งประเทศโดยเฉพาะอีเมย ดังยิ่งกว่าแอป
ค่ะ
ใช่ไหม
อ๋อโอ้โหไม่ขนาดนั้น
ไม่มีอะไรนะฮะเพื่อแสดงให้เห็นว่าผมไม่กลัวกอดกระทิง
เดี๋ยวขอไม่กรี๊ดอีกทีนะคะ ผีกรี๊ด
อยากนี่ไง คุณเอกราช เห็นไหมฮะ
เอาไว้เอากลับบ้านไปด้วยสิไหมอ่ะ
เห็นไหมฮะ คุณเอกราชผมพิสูจน์ได้เห็นถึงความใจกล้าของผม
มันก็แล้วแต่คนเรื่องคน
น้องขา ไหนๆก็
ไหนไหน
ให้ครบทุกคนเลยนะคะ
น้องไบร์ท อยู่ได้ไหม
คุณเอกราช
ว้าย
เหลืออีกคนเดียวนะเจ้า
ไม่ มึงต้องก็ได้ไหม
ไหม
สวัสดี
อ่า
เอาไปกลับไปนั่งนอนมาที่
บ่ต้องกลัวเม้ยบ่น่ากลัว
ไปไป